างนะคะช่วยกันได้ ถวายบริวารกฐินเรียนเชิญสาธุชนค่ะ แต่ว่าพวกเรายังทำการด้วยความรักและความสามัคคีแบ่งปันซึ่งกันและกันในการรับบุญนะคะ และที่องค์ครูบาอาจารย์เตือนพวกเราเมื่อสักครู่นี้ว่าเวลาเพื่อนๆทำบุญนั้นให้กล่าวสาธุขอให้พวกเราสาธุซึ่งแปลว่าดีแล้วในใจค่ะ หรือจะเปล่งออกเสียงด้วยก็ได้ค่ะมีเรื่องเล่าในพระไตรปิฎกปรากฏว่า มีพระภิกษุรูปหนึ่งเมื่อแสดงธรรมครั้งใดก็ตามจะมีกลิ่นหอมอบอวลปกคลุมในท้องที่ศาลานั้นเป็นกลิ่นของดอกบัวค่ะ ได้มีผู้สนใจน้อมนมัสการกราบเรียนถามองค์พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์จึงได้ทรงวินิจฉัยและพยากรณ์เรื่องราวแต่หนหลังว่า พระภิกษุรูปนี้ในสมัยหนึ่งเกิดเป็นยาจกเข็ญใจ ไม่มีสิ่งของที่จะน้อมถวายหากแต่มีศรัทธาที่จะเปล่งสาธุการอนุโมทนาชื่นชมยินดีในบุคคลผู้มีทรัพย์สิ่งของในการถวาย ผลแห่งการเปล่งสาธุการนั่นเอง ทำให้การพูดครั้งใดก็ตามจะมีกลิ่นหอมประดุจดอกบัวบูชาองค์พระผู้มีพระภาคเจ้าออกจากริมฝีปากเสมอค่ะ กับเพื่อนสาธุชนคะพอได้เล่าเรื่องราวของผลแห่งการสาธุแล้วก็เลยมีความประสงค์จะให้เพื่อนๆได้สาธุกับคุณสุเจตและคุณสุภาเลิศฤทธิ์พันธ์ค่ะได้สมทบในการสร้างอุโบสถวัดเขาน้ำตกจังหวัดยะลาเป็นจำนวน 100,000 ขอโทษค่ะ 1,49,480 บาทค่ะ1 ล้าน สาธุค่ะ 1,49,480 บาท อนุโมทนาคุณสุเจตคุณสุภาเลิศฤทธิ์พันธ์เป็นอย่างยิ่งค่ะ ค่ะและในวันนี้นะคะจะมีซีดีธรรมะที่องค์หลวงปู่พุทธอิสระแสดงธรรมหน้าที่ต่างๆเป็นชุดธรรมะชุดที่7ที่ชมรม80 พรรษาได้นำมาแจกจ่ายโดยไม่คิดมูลค่าการใช้จ่าย สำหรับชุดที่7นี้ คุณวิชัยคุณวิสิทธิ์คุณวิสารแห่งตระกูลโพนาทีไทยค่ะได้เป็นผู้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นธรรมทานแก่พี่น้ สาธุชนที่มาร่วมบุญกฐินในวันนี้ ขอพวกเราอนุโมทนายินดีค่ะ สาธุ และในวันนี้เช่นกันนะคะ คุณแม่ละม่อมมหาวัดได้สมทบข้าวสารจำนวน1 ตัน 10 กระสอบน้อมถวายแด่องค์หลวงปู่พุทธอิสระ เพื่อองค์หลวงปู่พุทธอิสระได้ใช้ตามปรารถนาค่ะ สาธุกับคุณละม่อมมหาวัดค่ะ ค่ะซีดีของชมรม80 พรรษานะคะ ไม่คิดมูลค่าใดๆ ซึ่งเดี๋ยวเพื่อนๆจะนำให้กับพวกเราทุกคน และใครก็ตามที่สามารถนำไปแจกจ่ายต่อก็สามารถรับได้ตามจำนวนที่ต้องการค่ะ และในวันนี้เป็นธรรมทานจากคุณวิชัย วิสิทธิ์วิสาร โพนทีไทยค่ะ ค่ะพวกเราลูกหลานในองค์หลวงปู่พุทธอิสระมีโอกาสนะคะในการที่จะอนุโมทนาเปล่งสาธุการเช่นนี้เสมอ ขอครอบครัวของเราที่ประกอบด้วยพระธรรมคำสอนในองค์พระผู้มีพระภาคเจ้าทำให้เกิดความเป็นอิสระจากพญามารเบิกบานแจ่มใสในจิตอันงดงามแห่งชีวิตของพวกเราทุกคนเช่นนี้โดยเสมอค่ะ ค่ะสาธุด้วยค่ะ ค่ะขอได้โปรดเปิดทางให้แก่พระอาจารย์สมเกียรติขันติมโน และพระอาจารย์วิสุทธิ์สุขิโต พระครูสว ซึ่งขณะนี้ได้ครองผ้าไตรที่สาธุชนน้อมถวายโดยดร.สุนันทาลีเลิศพันธ์คุณวราพรตีละเมธีคุณสุภาเลิศฤทธิ์พันธ์และคุณธีรนุชลัตติวัฒน์นะคะขณะนี้ครองผ้าเสร็จแล้วกำลังจะเข้าสู่อาสนะค่ะ เมื่อพระอาจารย์ทั้งสองได้สวดยติทุติยกรรมแล้วเราจะทราบค่ะว่าพระสงฆ์รูปใดได้รับผ้าหลังจากนั้นกราบเรียนเชิญพลเอกวรเดชภูมิจิตรได้ถวายผ้ากฐินค่ะ น้องๆทุกคนนะคะวันนี้มีซีดีมากมายหลายพันแผ่นค่ะและก็ยังมีเอกสารเรื่องราวของหอคุณธรรมฟ้าสำหรับลูกหลานทุกคนค่ะ ค่ะสำหรับเอกสารนะคะเป็นหนังสือสวยงามพิมพ์สีสีนะคะเรื่องราวของหอคุณธรรมฟ้า เป็นของชมรมชาวธรรมะอิสระและกองงานเผยแผ่มูลนิธิธรรมะอิสระค่ะ เด็กๆคะลูกหลานคะยังไม่ได้แจกนะคะที่รับไปนั้นคือเจ้าหน้าที่เพื่อที่ว่าจะรับไปเป็นหีบๆเลยนะคะแต่เดี๋ยวจะนำแจกทุกๆท่านค่ะ เรามีกิจสำคัญยิ่งที่จะทำตามพุทธประสงค์ในองค์พระผู้มีพระภาคเจ้าคือการน้อมถวายผ้ากฐินซึ่งในขณะนี้ญาติของเรากำลังลำเลียงบริวารกฐินถวายคณะสงฆ์ค่ะ ท่านเจ้าของยานพาหนะท่านใดได้ทำกุญแจยานพาหนะหล่นหายขอได้โปรดรับคืนได้ที่พิธีกรค่ะ ค่ะสำหรับซีดีหนังสือและยังมีของที่ระลึกด้วยความรักจากองค์หลวงปู่พุทธอิสระด้วยนะคะ ดังนั้นขอให้พวกเราสงบสำรวมตั้งใจ ให้ทุกขณะจิตเป็นขณะจิตกุศลค่ะ
เอา
ขณะนี้พร้อมแล้ว
พระก็จะสวดแล้วนะเว้ย
ค่ะ พระอาจารย์สมเกียรติขันติมโนและพระอาจารย์ที่สุสุขิโตกำลังจะสวดยติทุติยกรรมขอพวกเรารักษาความสงบสำรวมค่ะ
เอามนต์เข้าที่นะเริ่มทำสังฆกรรม
ค่ะสาธุชนตั้งใจพิจารณา จากการสวดยติทุติยกรรมเราจะมีโอกาสได้รับทราบว่าพระอาจารย์รูปใด จะเป็นผู้รับผ้ากฐินในวันนี้ค่ะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ผ้ากฐินทาน กับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพระเจ้าพิจารณา เห็นสมควรแก่ อัคควังโสภิกขุ เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถ เพื่อกระทำกฐินทารกิจ ให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิกษุรูปใด เห็นไม่สมควร จงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว งสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซ จงให้สัทธสัญญา สาธุการะขึ้นให้พร้อมกันเถิด
ท่านสาธุชนคะขณะนี้เราทราบว่าพระอัคควังโสค่ะเป็นผู้ที่คณะสงฆ์มอบถวายกฐินขอเรียนเชิญพลเอกวรเดชภูมิจิตรได้ถวายผ้ากฐินแด่พระอาจารย์อัคควังโสค่ะ ท่านพลเอกวรเดชท่านเดินผ่านจากข้างหลังนะคะขออภัยเพื่อนสาธุชนได้โปรด เปิดทางให้ค่ะ
อ้าวเขาจะถวายองค์กฐินแล้วอันนี้องค์จริงของจริง เกียร์ของปลอม ไอ้นี่ของจริง อ้าว ได้บุญเยอะ
พระอาจารย์คเชนอัคควังโสค่ะ
จะถูกจะแพงก็ดังเข้าไป เอา ถวายผ้าพระกฐินแล้วก็เป็นเรื่องของการอนุโมคาถาพิธี ขออนุโมทนาในกุศลเจตนา ที่สาธุชนคนดีที่รักทุกท่านได้ร่วมกันทำสิ่งที่งดงามให้ปรากฏขึ้น ในพระพุทธศาสนาเป็นการสงเคราะห์อนุเคราะห์ ต่อพระภิกษุสงฆ์ผู้จำพรรษาการ ท่านจะได้มีกำลังใจที่จะยืนหยัดต่อสู้แล้วก็ดำรงรักษาไว้ซึ่งพรหมจรรย์และพระธรรมวินัยสืบๆไป ก็ถือว่าเรามากันอย่างนี้เนี่ยทำให้ท่านใครที่อยากสึกก็ไม่ค่อยอยากสึก เพราะว่า มีคนมาขอสึกก็ถามเขาว่าจะรีบไปตายของไตหาที่ไหน เขาก็ชักจะเริ่มชักไม่ค่อยกล้า แล้วพวกเรายิ่งมากันเยอะๆมาร่วมให้กำลังใจมา แสดงความเคารพสักการะ คนเราเนี่ยมันอยู่ให้เขาไหว้ไม่ชอบ